กับรุ่น S400 Hybrid AMG เลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งน้อยมากนะเพียงแค่ 29,484 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เครื่องยนต์เบนซิน V6 3.5 306 แรงม้าสำหรับเทปนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเทปพิเศษอีกหนึ่งเทปเลย เพราะว่าในรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นที่สุดของยนตกรรมนะครับและที่สำคัญเนี่ยหายากสุดๆเลยนะครับคันนี้จุดเด่นเนี่ยตัวผมเองเนี่ยยังไม่มั่นใจเลยนะครับว่าจะอธิบายให้คุณลูกค้าฟังในจุดไหนดี เพราะว่าคันนี้จุดเด่นเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย กับคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz S400 Hybrid AMG นะครับรถใหม่ 11 ล้านกว่าบาทนะครับวันนี้ BENZ NK เราจัดให้ในงบประมาณเพียงแค่ 2,490,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดของตัวรถกันดีกว่า จุดเด่นคือเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ V6 3.5 นะครับให้กำลังแรงม้าในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 306 แรงม้านะครับและยังมีในส่วนของมอเตอร์ไฮบริดนะครับที่ช่วยขับกำลังแรงม้าเนี่ยเพิ่มอีก 27 แรงม้านะครับคุณลูกค้าที่ชอบในเรื่องของอัตราการเร่งนะครับคันนี้ห้ามพลาดรถใหม่เนี่ย 11 ล้านกว่าบาทนะครับคันนี้นะครับ BENZ NK เราจัดมาให้ต้องบอกว่าสวยงามเป็นที่สุดของรถแล้วนะครับและหายากสุดๆนะครับในส่วนของภายนอกนะครับคุณลูกค้าดูเผินๆเนี่ยก็อาจจะเป็นรุ่น S-Class พวก 300 ทั่วไปนะครับความพิเศษคือเครื่องยนต์นะครับ part ชุดแต่งต่างๆก็เป็น AMG อยู่แล้วสำหรับตัวล้อนะครับก็เป็นล้อลาย AMG ลาย 5 ก้านคู่นะครับขนาด 19 นิ้วนะครับในส่วนของประตูนะครับก็ใส่ฟังก์ชัน Keyless Go เข้ามานะครับแล้วก็ประตูตัวนี้เป็นประตูแบบ Soft Close ด้วยปิดเบาๆเดี๋ยวประตูเขาปิดให้ auto เลยนะครับหลังคาตัวนี้เป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้ห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้ก็กว้างขวางนะครับจุของได้แบบสบายๆเลยหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นของทาง BENZ NK ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ www.benzk.com เรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไม่น้อยนะครับให้เลือกแบบจุใจกว่า 200 คันนะครับรถสวยๆมีกันเยอะแยะมากมายนะครับห้ามพลาดกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อครับเข้ามาภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับต้องบอกว่ารถราคา 11 ล้านนั่งสบายแบบนี้นี่เอง ตัวเบาะนะครับนุ่มนวลกว้างนั่งสบาย แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังนะครับยังสามารถปรับเอนองศาได้ด้วยนะครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแล้วความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือความสะดวกสบายของด้านหลังเนี่ยคือมีทั้งจอ
Yes.
Entertainment ด้านหลังนะครับซ้ายขวาเลยแอร์สามารถปรับแยกอุณหภูมิอิสระได้จากด้านหน้าด้วย แล้วก็ตัวม่านนี่คือที่ชอบเลยม่านหลังเราสามารถสวิตช์จากแผงประตูได้นะครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แม้แต่ม่านหลังคาอยากจะปิดม่านหลังคาด้านหลังเปิดด้านหน้าก็สามารถแยกซ้ายขวาได้เช่นกันนะครับในส่วนของม่านด้านข้างก็เช่นกันเป็นแบบไฟฟ้าหมดเลยนี่คือความสะดวกสบายของตัวรถ S-Class 400 คันนี้เลยนะครับสำหรับด้านหลัง เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันต่อว่ามีอะไรพิเศษอีกบ้างครับผมเบาะคู่หน้าก็นั่งสบายเหมือนกันอยู่แล้วนะครับก็มี memory เหมือนกันมีเบาะร้อนเบาะเย็นเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็บันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยได้ฝั่งละ3ตำแหน่งด้วย ความพิเศษคืออยู่ตรงนี้นี่เรามาดูหน้าจอกันครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ส่วนหน้าจอกลางเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ COMAND คืออะไร ลูกค้ามี Pocket Wi-Fi เราก็สามารถ Connect ตัว Wi-Fi กับตัวหน้าจอตัวนี้ได้ เราสามารถเล่นในส่วนของที่เป็น เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยของหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับกล้องมาดู เลขไมล์คันนี้นะครับรถใหม่ราคา 11 ล้านกว่านะครับรถปี 2014 นะครับคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง 29,484 กิโลเท่านั้นเอง คันนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าที่ดูคลิปแล้วนะครับกำลังมองหา S Class อยู่คันนี้นะไม่จัดเนี่ยถือว่าพลาดแน่นอน เพราะว่าใหม่มากภายนอกสารนะครับตัวเบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดเลย trim นะครับตัวนี้เป็น trim ลายไม้สีน้ำตาลนะครับให้ความหรูหรามากแล้วก็ผสมผสานกับตัวช่องแอร์ให้ความสปอร์ตผสมผสานกับความหรูหราเข้ามากับในตัวรถด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างตัวนี้เป็นช่วงล่างแบบ Air Suspension ถุงลมนุ่มนวลขับขี่สบายนะครับ แล้วความพิเศษคือได้ลองขับแล้วคือ S Class เนี่ย 300 S400 สิ่งที่แตกต่างคือสมรรถนะของเครื่องยนต์ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็ถามว่าถ้า S400 เนี่ยอัตราการเปลืองน้ำมันเท่าไหร่ ผมจะต้องตอบเลยนะครับว่า ถ้าจะหาความประหยัดน้ำมันจากคันนี้ต้องบอกว่าน้อยมาก เพราะว่าคันนี้ถ้าเอาจริง ๆ ในเรื่องของการใช้งานจริงจะอยู่ประมาณสัก 12-13 โลลิตร แต่ถ้าคุณลูกค้าถามผมว่าซื้อคันนี้ไปแล้วได้อะไรผมตอบได้เลยคือ 1 เลย ความคุ้มค่าเพราะรถใหม่เนี่ย 11 ล้านกว่า แต่วันนี้BENZ NK เราจัดมาให้ในงบประมาณเพียงแค่ 2,490,000 บาท ได้เลยอีกคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง 29,000 กิโลเท่านั้นเอง ได้เลยอีกคือได้ Mercedes-Benz S-Class 400 นะครับ ซึ่งเป็นที่สุดของยนตกรรมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภาพลักษณ์ หรือสมรรถนะของการขับขี่นะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถนะครับ
Yes.
Mercedes-Benz S400 Hybrid นะครับงบประมาณเพียงแค่ 2,490,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าสุดคุ้มแน่นอนนะครับ ห้ามพลาดกันนะครับ คุ้มสุดต้องคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz S400 Hybrid AMG มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้ สวัสดีครับ